ฮึบ ฮะ ฮะอืม ฮึบ เฮ้ย อืม อืม ทางไหนดี เฮ้ย อืม อืมเฮ้ย อืม อืม อืมอืม ตอนเปิดโลกคอมพิวเตอร์ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้ยปวดหัวทำไงดีนะ โอ้ย อ่า ฮะ อืมอืม หืม
อ้าวเหงื่อซกเชียวทักษิณ
แดดแรงมากเลยครับพ่อ ผมอยากกินไอติมจังเลย
<laughs> ไปเอาในตู้เย็นไป แต่พ่อให้แค่แท่งเดียวเท่านั้นนะ รสใหม่เพิ่งมาวันนี้ด้วย กินแล้วต้องช่วยพ่อทำงานนะลูก
ครับ ดีจังเลยนะฮะ ที่เรามีตู้เย็นน่ะ
เอาเข้าจริงพ่อก็กลัวอยู่เหมือนกันว่าจะเสียเปล่า แต่ถ้าเราไม่กล้าลอง จะรู้ได้ยังไงว่ามันดีหรือไม่ดี ตอนนี้พ่อคิดว่าคุ้มจริงๆ ที่เรากล้าเสี่ยงที่จะทำธุรกิจ มันต้องอย่างนี้รู้ไหม ไปกินไอติมเถอะ แล้วจะได้มาช่วยพ่อเก็บร้าน
ครับ ว้าว
<laughs>
ว้าวพ่อคือฮีโร่ของผมจริงๆ ผมต้องเป็นฮีโร่แบบพ่อ
อืม <laughs> เออ น้องอ้อ
หืม
พี่จะเลิกทำคอนโด พี่จะขายคอมพิวเตอร์
อะไรนะคะ
อืม พี่ไม่ยอมแพ้แค่นี้หรอก พี่จะหาลู่ทางธุรกิจใหม่ๆ เข้ามาช่วยหนี้สินคอนโดของเรา สมัยเรียนที่อเมริกา เราเห็นเขาใช้คอมพิวเตอร์กันไปทุกที่แล้วใช่ไหมล่ะ แถมผลงานสำคัญของพี่ในกรมตำรวจ คือการเอาคอมพิวเตอร์พัฒนาระบบให้ทันสมัย ถ้าเป็นตอนนี้คอมพิวเตอร์ต้องช่วยเราได้แน่
แต่พี่คะ ตอนนี้เรามีหนี้เพิ่มมาเป็น50 ล้านแล้ว แค่นี้เราก็ย่ำแย่อยู่แล้วนะคะ ยังคิดจะขยายธุรกิจคอมพิวเตอร์อีกเหรอ
ถึงจะเสี่ยง แต่ก็เหมือนตอนที่เราเริ่มทำโรงหนัง เหมือนตอนที่พ่อของพี่เสี่ยงเอาตู้เย็นเข้ามาใช้ น้องอ้อ จะยอมแพ้วันนี้แล้วเหรอ
เป็นไงเป็นกัน กัดฟันอีกรอบก็แล้วกันค่ะ
อืม
ไม่ซื้อไม่ซื้อ ผมบอกแล้วไงว่าไม่ซื้อ คอมพิวเตอร์ของผมคุณภาพดีที่สุดในโลกนะคุณ รับรองทนทานใช้ง่ายใช้สะดวก ปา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 โจะโจะ งบประมาณปีนี้ผมจำกัด ยังไงก็มีไม่พอซื้อหรอก โอเค โอเค ไม่ซื้อก็ได้ผมมีทางเลือกใหม่ เช่าเอาก็ได้ งั้นก็ดี ว่ามาสิ เช่าต้องทำยังไงบ้าง คืองี้นะ ถ้า you จะเช่าต้องทำสัญญากับบริษัทแม่ในอเมริกาโดยตรง แล้ว you ต้องจ่าย I เป็นดอลลาร์ ตอนนี้เงินไทยแลกเป็นดอลลาร์ได้เท่าไหร่นะ สมมติว่า 20 บาท you จะต้องไปแลกมาก่อนแล้วค่อยมาจ่าย I แต่เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่ว่าจะเสร็จนะ I ต้องคอยปรับค่าเช่าไปตามดัชนีค่าครองชีพด้วย ซึ่งก็คิดไปตามค่าผันผวนการตลาด
พอแล้วพอแล้วพอแล้วฟังไม่รู้เรื่องเลย
งานไว้ก่อนก็ได้ ถ้างั้นสรุป you เช่าแล้ว ทีนี้ I ต้องทำยังไง คุณก็ต้องทำจดหมายแจ้งเข้ามาก่อนนะ ตามแบบฟอร์มเนี่ย ทำใบเสนอราคา อันนี้เอกสารสัญญานะ ส่วนอันนี้
อืม
เอาไปให้เจ้านายคุณเซ็น
โอ้ my god
ด้วย แล้วก็ Oh no I ไม่เอาแล้ว ทำไมมันยุ่งยากอย่างนี้ ใครก็ได้ help me
ผมขออาสาเป็นตัวกลางเองครับ
อุ๊ยแต่เขียนเซอร์ไพรส์
ฮะ
เอางี้ดีไหมครับ ผมจะรับซื้อคอมพิวเตอร์ให้ในราคาเท่านี้ แล้วเดี๋ยวผมจะปล่อยให้คุณเช่าในราคาเท่านี้ ส่วนเอกสารพวกนี้ ผมจะทำให้ทั้งหมดอย่างครบถ้วนเลยครับ
น่าสนใจนะ โอเค I ขอไปคิดดูก่อน
เขาบอกว่าจะโทรมากี่โมงคะ
ภายในเที่ยงวันนี้น่ะ
อืม อ๋อ
อืม ครับผม ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
อืม
<laughs> สำเร็จเขาตกลงรับข้อเสนอของเราแล้ว
ชัยโยชัยโยชัยโย คุณพ่อเก่งจังเลยครับ
พ่อไม่ได้เก่งหรอกลูก แต่เป็นเพราะพ่อกล้าคิด กล้าเสี่ยง กล้าลงมือทำ และทำอย่างไม่ย่อท้อต่างหาก ความสำเร็จครั้งนี้เป็นก้าวแรกที่เราจะก้าวต่อไปข้างหน้า เรายังต้องมุ่งหน้าสู้ไม่ถอย
ตาดูดาวเท้าติดดินนี่แหละทักษิณผู้ไม่ยอมแพ้ให้โชคชะตา